ทดสอบปั๊มลมครับ ตัวนี้ ติดรถไว้ยามฉุกเฉินได้ มีไฟด้วยนะครับ นี่ ต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ มีเกจวัดให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบห้า พี เอส ไอ พี เอส ไอ จะค่าสีแดงฝั่งด้านนอกนะครับ ค่าบาร์จะอยู่ด้านในนะครับ เป็นตัวเลขสีฟ้า ปกติรถผมจะเติมประมาณ สาม ล้อหน้า สามสิบสอง พี เอส ไอ นะครับ ล้อหลัง สามสิบ ตอนนี้ประมาณอยู่ที่ ยี่สิบห้า โอเค เดี๋ยว มาลองดูกันว่าจะใช้เวลาเติมนานหรือเปล่านะครับ เปิดเครื่องเลยครับ อ่า โอเค อันนี้จบก็เป็นแบบหมุนนะครับ ก็ถือว่าเติมเร็วนะครับ อืม ประมาณ สามสอง พอดี ถ้ามันเกินนะครับ เราก็กดปุ่มปล่อยลมปุ่มนี้ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ถือว่าเติมพอดีแล้วครับ เดี๋ยวขอปล่อยออกนิดนึงนะครับ กดปล่อยลมออก เราก็เอาตามค่าที่เราต้องการ ถ้าเราได้ค่าที่ต้องการแล้วก็หมุนจุก โอเค เรียบร้อยครับ พกพาสะดวก ติดรถไว้ยามฉุกเฉินได้ครับ สวัสดีครับ